วันนี้ก่อนไปทำงานเด็กๆมาส่งแม่ที่หน้าประตูค่ะ ไม่ว่าวันเวลาจะผ่านมานานแค่ไหน เขาก็ไม่เคยเบื่อที่จะมาส่งเราเวลาเราออกไปข้างนอก น่ารักมากเลย พี่เดียวกับพี่ใบหมอนกำลังใจของแม่ในทุกวันเลยค่ะ แม่จะออกไปทำงานแล้วต้องมาให้แม่กอดก่อนทุกเช้าเลย ถึงแล้วนะคะที่โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้ว วันนี้น้องบีช่างตัดขน หลังจากลาคลอดมาทำงานแล้วค่ะ เช้านี้มีผู้ติดตามตัวเล็กตัวน้อยมาส่งที่หน้าประตู น่าเอ็นดูมากเลย ทีมงานและแม่แหม่มฟัดน้องกันใหญ่เลยน่ารักจริงๆ เริ่มต้นวันนี้เราจะตั้งใจทำให้ดีที่สุดเพื่อน้องหมาน้องแมวนะคะ เชิญมาใช้บริการได้เลย เปิดทุกวันทำการค่ะ ความสุขเล็กๆในทุกวันก็คือการได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากับทุกคนในครอบครัว ได้เห็นรอยยิ้มที่สดใสของพี่เดียวกับพี่ใบหมอน จริงๆแล้วชีวิตก็ไม่ต้องการอะไรมากมาย เพียงมีความสุขในทุกวัน พอเห็นเด็กๆยิ้มแล้วมีกำลังใจหายเหนื่อยขึ้นมาทันทีค่ะ ความน่ารักความขี้อ้อนของเขานั้นทำให้เราชื่นใจจริงๆ จริงๆแล้วบ้านนี้มีน้องกระต่ายอีกแปดตัวนะคะ น้องกระต่ายกับน้องหมาอยู่ร่วมกันได้โดยที่ไม่เคยทะเลาะกันเลยค่ะ มันเป็นความรักความผูกพันที่ยากจะอธิบายได้ว่าทำไมน้องๆต่างสายพันธุ์กันถึงไม่ทะเลาะกันนะคะ บางบ้านอาจจะเคยเป็นใช่ไหมคะ ที่น้องหมาน้องแมวหรือสัตว์เลี้ยงต่างสายพันธุ์กันอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ทุกวันเวลาแม่แหม่มออกมานั่งเล่นข้างนอก ก็จะมีน้องๆกระต่ายวิ่งมาล้อมรอบทำให้เรามีพลังบวกมีความรู้สึกอบอุ่นจากข้างใน คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ